สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกก เด็กปานนี้แล้วยายบลเฮ็ดหยังอยู่ติยายบลผลิตสินค้าแล้วพี่น้องว่า หัวก็แล้วได้เด้อันนี้ ไส้กรอกออเดอร์เขาหลายพี่น้องใบตะเฮ็ดปึ๊บเขาเจ้าก็มาเอาไปปึ๊บกับเบิดหลายไปหลายร้อยแล้วว่าเถอะ มานี่อันที่ที่เหลืออยู่นี่ เอาไว้ให้ลูกขายมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นก็มีออเดอร์มาอีกเรื่อยๆมื้อนี้เฮ็ด ทั้งหมดเอ่อหมูนี่ ปรุงแล้วอีหยังแล้วได้ประมาณเป็นสิบสิบโลอะพี่น้องเนี่ยมัด ยัดยัดแล้วก็มัดซอยกันจนว่าเด้อนี่อืม เรียบร้อยแล้วไปพึ่งพ่อหมาดแล้วนี่เก็บมาไว้เนาะมันกลางคืนแล้วมื้ออื่นก็จะได้ ขายอีกจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้อันนี้เป็นนี่หยังอันนี้เป็นกระปุกปลาร้านะคะพี่น้องเป็นกระปุกปลาร้าบองอันนี้เขาขายอยู่กับบ้านพี่น้องอันนี้เขาขายอยู่กับบ้าน แต่ว่าส่วนที่เขาส่งก็มีอีกอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เบิ่งเดี๋ยวโบจะเปิดให้เบิ่งพี่น้อง กุกกักกุกกักนี่จังหน่อย สีสันปลาร้าบองของเรานะคะพี่น้อง สีสันปลาร้าบองของเฮา อันนี้กระปุกละสิบบาทเองพี่น้องกระปุกละสิบบาท ขายให้กับคนอยู่กับบ้านพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ส่งเด้อหมู่นี้เด้อเฮาบ่ได้ส่ง ถ้าเฮาส่ง เฮาก็ส่งเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราส่งเราส่งแบบนี้พี่น้องส่งแบบเป็นแพ็คนะคะแบบเป็นแพ็ค อันนี้เป็นปลาร้าบองโอ้ยยายบนก็หุ้มผ้าขนหนูได้สิเขาอาบน้ำหัวกะแล้วงานพี่น้อง อันนี้เป็นปลาร้าบองแบบแบบดิบนะคะเอากล้องข่อยคือเป็นจังซี่อันนี้เป็นแบบดิบแบบสุกนะคะพี่น้องเฮาก็จะเฮ็ดเป็นแพ็คแบบนี้ล่ะ อืม อันนี้เพิ่นให้ อันนี้มี เอฟ ซี เพิ่นให้แพ็คหลายๆสั้นเพิ่นจะเอาไปเบื้องนอก แบบสุกเฮาก็จะเขียนติดไว้ว่าปลาร้าบองสุกปลาร้าบองดิบ โอ้กล้องข่อยบ่โฟกัสพี่น้องอันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะที่อยู่ในตู้อีกต่างหากเด้อพี่น้องนี่เฮาแพ็คเรียบร้อยแล้ว งานยายบนแต่ละมือล่นมือพี่น้อง เอออันนี้ก็เป็น พริกแมงดานะคะปลาทูคั่วแห้งแบบแมงดา อ่าแบบแมงดาแบบบ่แมงดานะคะเฮามีนะคะ แพ็คละสองร้อยบาทพี่น้องแพ็คละสองร้อยบาท อันนี้แบบปลาทูธรรมดานะคะ อันนี้แบบปลาทูธรรมดา นี่แล้วพี่น้องแต่ละมือยายบนซัวสิเฮ็ดซัวสิแล้วแต่ละมือแต่ละอย่างอ่ะ นี่เดี๋ยว บัดนี้ อีกส่วนหนึ่งเด็กแล้วเด้นี่เอ้าเด็กแล้วแต่ว่ายายบน กะกะจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะก็จะถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นส่วนที่เฮาแพ็คไว้แพ็คไว้จะเอาไปส่งมื้ออื่นนะคะพี่น้อง อันนี้เป็น เป็นกล่องพัสดุที่เราแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็น อ่า ปลาแห้งที่บ่เห็นที่บ่เห็นยายบนถ่ายให้เบิ่งน่ะเพราะว่าอะไรบ่มีแล้วนะคะพี่น้อง มันบรรจุลงในกล่องหมดแล้วคนละสามแพ็คสองแพ็คสี่แพ็คห้าแพ็ค แพ็คก็คือแพ็คเป็นถุงอ่ะล่ะ เออคนละห้าแพ็คคนละสี่แพ็คสามแพ็คสองแพ็คพี่น้อง อยู่ในนี่เบิดก็เลยบ่ได้ก็บ่เลยบ่ได้ถ่ายโชว์ให้เบิ่ง นี่เดี๋ยวเด็ก เด็กบ่ได้ก็ได้อยู่กันจังซี่แหละพี่น้องอันนี้เป็นกระเป๋าพ่อใหญ่ <laughs> กระเป๋าพ่อใหญ่แล้วแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องแพ็ค เก็บของใส่กระเป๋าแล้วอืมเก็บส่งของใส่กระเป๋าแล้วเป็นหยังแกเอามาวางไว้จังซี่เนาะพ่อใหญ่เอ้ย บ่แล้วบ่ทั่ว บ่แล้วบ่ทั่วเป็นดอกพี่น้อง เพิ่มพลังก่อน แพ็คเองเขียนเอง อันเนี้ย เพราะว่ายายบนรับออเดอร์ไว้แล้วบัดนี้ บ่มีผู้ใดเห็นหูนำยายบนดอกเพราะว่ายายบนรับออเดอร์อยู่ในโทรศัพท์ แต่อยู่ของยังหาบ่พอหาลังเจ้าจนพอได้ทักมาว่ายายของที่สั่งไว้ได้หรือยังพุ่นน่ะ อืม ยายของที่สั่งไว้ได้หรือยังพุ่นน่ะอืมสั่งแต่ยามไหนน้องไปลื้อหามาอีกเด้อพี่น้อง ไปลื้อหาอีก ตัวสิหาเห็นมัน ทางเจจะเดี๋ยวขอโทษขอโพยเพิ่น คุณสุพัฒน์ เพิ่นเพิ่นสิมาเดือน เพิ่นสิมาเดือนกุมภา ส่งของก้อนปองแรงปองแรงหั่น เพิ่นสิมาเดือนกุมภาแต่ว่า เพิ่นอยากได้ปลา เพิ่นอยากได้ปลาไว้ อยากกินหลายเก็บไว้ให้แน่เด้อเจ้า อยากอยากกินปลา เก็บไว้ให้แน่เด้อเจ้า เดือนกุมภาพุ่นเด้อ แต่ว่ามันก็สิมีอยู่ละมั้งเนาะปลาก็ได้แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะถ้ามี ถ้ามีปลา แล้วก็มีออเดอร์เฮาก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง อืม ได้อยู่ได้อยู่ คุณสุพัฒน์เนาะ แล้วแอดเข้ามาเป็นเพื่อนใน ในไลน์พี่น้อง พ่อใหญ่อาบน้ำแล้ว เข้านอนแล้ว เราก็นั่งเฝ้ายายบลว่าก็ ยายบลไล่ไปอาบน้ำมาหันพี่น้อง เพิ่นพับผ้า เพิ่นพับผ้าใส่กระเป๋าแล้วเพิ่นก็ นั่งเฝ้า โซฟานี่โซฟานี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นก็ทาสีให้มา เพิ่นก็เอาของมาจัดให้ใหม่ <laughs> จะลิตวนศาสตร์พี่น้อง บ่อยากไป นั่งเฮ็ดโกโจ้มื้อนี้แฮงแต่บ่มีแฮงบ่ปากบ่เว้า ถามลูกถามพ่อ สิซ่อม อันนั้นให้สิซ่อมอันนี้ให้ เอาเงินให้ผู้นั้นเอาเงินให้ผู้นี้ไปซ่อมรถ คือรถเนี่ยมันมีทุกคนแม่นบ่รถเนี่ยมันมีทุกคัน มันมีตั้งแต่ มอเตอร์ไซค์ซาเล้ง รถเก๋งลูกไซมันมีตั้งแต่รถที่ใช้แล้วแบบว่า มีแต่ใช้ บ่ได้ซ่อมพี่น้อง ตั้งแต่ซาเล้งแต่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งมาแม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องเช็คเบิ่งให้จักน้ำมันเครื่องจักน้ำมัน สองที่จักอัน อ่า ล้อจักเบรกจักหยังคือเราเช็คเบิดซุคัน <laughs> คันใดบ่ดีมันก็บ่ดีเบิดซุคันล่ะมันใช้อยู่ซุคน คันของยายบลก็คันหนึ่ง ของอัน พ่อก็คันหนึ่งของหลานไปโรงเรียนก็คันหนึ่งของลูกชายอีกก็คันหนึ่งซาเล้งอีกก็คันหนึ่ง รถเก๋งลูกชายอีกก็คันหนึ่งทั้งหมดน่ะมันหาหกเจ็ดคันพี่น้องจอดเรียงกันซ้ายไล่ บัดนี้เบิ่งคันใด มีแต่สภาพใช้แบบบ่ซ่อม <laughs> ใช้แบบบ่ซ่อม เรามาเราก็มาเห็นเราก็มาซ่อมให้เบิด ของพ่อก็มื้อนั้นไปให้ไปใส่เบรก ให้ไปใส่เบรก เออไปใส่เบรกมาแล้ว เขาว่าสเตอร์รูดสเตอร์บ่ดีโน่นนี่นั่น จักยางจักโซ่จักสเตอร์จักหยังให้ไปเปลี่ยนใหม่เอาเงินที่ไม่ให้ฉันบ่อยู่ก็เอาไปเปลี่ยนเด้อ ซ่อมเบรกแล้วบ่พอใจซ่อมอย่างอื่นอีกให้ซ่อมอย่างอื่นอีก สุคันสุคันจักอันใดเป็นอันใด แต่ว่ามื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่ได้เฮ็ดงานแล้วมื้อนี้บ่ให้เฮ็ดงานแล้ว ให้ให้กินแล้วก็ให้พักผ่อน ให้กินยา เพราะว่า เราสิได้ ไปแล้วมันนั่งรถนั่งเครื่องหลายชั่วโมงนั่งรถหลายชั่วโมงย้านเลาเมื่อยย้านเลา ไข้บ่ฟื้นง่าย ยายบลก็สิอาบน้ำก็สิไปพักผ่อนนำเลาล่ะบัดนี้ อืม เฮ้ยเนาะพี่น้อง เห็นกระเป๋าผ้าแล้วก็ใจหายไป <laughs> เห็นกระเป๋าผ้าแล้วก็ใจหายยายบลจะบ่เอาอีหยังไปดอกยายบลก็สิไป แบบกระเป๋าพายค่ายคิงนั่นล่ะ เพราะว่าไปฮอดไปฮอด สิออกจากนี่ ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้า ไปไปจากนี่ไปฮอดไปฮอดสุวรรณภูมิกะ อ่าข้าวแลงแม่นบ่ข้าวแลงกะ ก็สิได้กินข้าวแลงกินอาหารแลงอีหยังเรียบร้อยแล้ว ก็รอเช็คอิน แล้วเช็คอินแล้วแล้วยายบลก็สิตีรถไปหมอชิตกลับมาบ้าน สิกลับมาบ้านในยามมื้อเช้า ประมาณว่า อ่าเพราะว่ารถนี่มันสิรถมันสิมา มาโคราชมาปะท้ายนี่หมดห้าทุ่ม หมดห้าทุ่มพี่น้องเราจังสิมีช่วงเช้าอีกยายบลก็สิตีตั๋วมาช่วงเช้าจั่งซี้นะอืม ก็สิก็สิบ่ก็สิบ่พักก็สิบ่อั่นเช่าโรงแรมอืมก็สิบ่เช่าโรงแรมเพราะว่าพ่อใหญ่บินเที่ยงคืนเที่ยงคืนยี่สิบห้า บัดนี้ยายบลก็สิ ให้แท็กซี่นั่นล่ะมาส่งไว้หมอชิต มาค้างอยู่หมอชิต เช้ามายายบลก็สิ ตีตั๋วมาปะท้ายเลยจั่งซี้นะพี่น้อง ละจั่งใดก็เป็นกำลังใจเด้อจั่งใดก็สู้สู้ สู้สู้สู้กับชีวิตต่อต่อไป พ่อใหญ่ก็เดี๋ยวตนสาดเราอยู่ดอกเดี๋ยวก็ ปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็สงกรานต์สงกรานต์ก็ ว่านเขาว่านน้ำที่ท่านได้ว่านเขาบ่ยายบลสิได้ไปก่อนอืมว่านเขาว่านหยังไว้แล้วก็สิได้ไป หั่นล่ะพี่น้องตามนั้นเนาะ สำหรับออเดอร์ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ที่อุดหนุนสินค้ายายบลมาบ่ว่าจะเป็น ผ้าพันคอบ่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูบ่ว่าจะเป็นปลาร้าบองสับเนาะบ่ว่าจะเป็นปลาแดดเดียวไส้กรอก ซุอย่างซุแนวนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดอีหยังออกมาเพิ่นก็ เพิ่นก็พากันอุดหนุนเพิ่นก็พากัน อ่าสั่งหั้นนะก็ดีใจอืมก็ดีใจอยู่ดอก ที่ เอฟ ซี ไว้วางใจที่ เอฟ ซี อ่ามักสินค้ารสชาติที่ยายบลเฮ็ดเนาะ ก็ถือว่าเฮาอยู่นำกันมา หลายปี เออหลายปีดีดักพี่น้อง หลายปีแล้วตั้งแต่ สมัยพ่อใหญ่บิวยายบลก็ดีใจดอกที่มี เอฟ ซี ประจำลูกค้าประจำ อุดหนุนติดตาม เอาตามนั้นแหละพี่น้องยายบลจะไปอาบน้ำก่อนพักผ่อนคือกันละเมื่อยแห้งเมื่อยแล้ว <laughs> พี่น้องเมื่อย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนอนหลับฝันดีสุขสุขคนราตรีสวัสดิ์ good night ค่ะ